มีปะ
บ่ายแก่ๆของวันที่อากาศสดใสพวกฉันเห็นว่าเป็นฤกษ์งามยามดีที่จะได้ไปทำภารกิจที่สถานที่ที่มีชื่อว่า
ไม่มี
Hunter Paradise พวกเราทำการบุกเข้าไปยังสนามยิงปืนพร้อมกับจัดการบอทอย่างเมามัน
มาแม่นะ ใครยิงแกยิงเหรอฉันยิงแกยิง
แต่อยู่ๆเพื่อนร่วมทีมของเราคนหนึ่งนั่นก็คือเอนคิสเรลได้อยู่ในอันตรายแล้วเกือบจะเพลี่ยงพล้ำให้กับศัตรู
ไปเสร็จแล้วกลับ ถอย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 มาแตกแตกสะบ้อแตกสะบ้อ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยแกมาชาร์จหน่อยเร็ว
อุ้ยอุ้ย แกวิ่งตัด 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 เฮ้ยมันอุ้ย หูกระสุน
แน่นอนว่าเขาถูกกระสุนที่เกิดจากความผิดพลาดทางเทคนิค นั่นทำให้ฉันจำเป็นต้อง รีบที่จะรักษาเขาเป็นการด่วน
เฮ้ยมันมาแล้ว
อุ้ย โอ้ยโอ้ย
ไปดูแลตัวเองก่อนไป
แต่ด้วยเวรกรรมมันตามทันหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นั่นทำให้อยู่ๆ <coughs> เราบอทนั้นเกิดเฮี้ยนขึ้นมาแล้วก็ทำการบุกเราอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียว
มันยิงโดนหมวกอะหัววิ่งเลย โอเคผมยา มาแม่
เอา ความตั้งใจจริงล้วนๆครับ
เอาไปคู่อะ
เฮ้ยมันไม่ตุยวะ กระสุนกำ เฮ้ยบอดมันจุกบอดโอ้โหเจ็บจัด เฮ้ยเดี๋ยวบอดมาไงวะ โอ้ยอยากจะแตก อยากจะ เฮ้ยมันมาไงวะเนี่ย <laughs> ยิงไม่โดนสัก มาสัก10บอทนะ ไงมันยังไงอะ อุ้ยอุ้ย เฮ้ยบอทมันอึดจัง ปาเบิดไปแล้ว ยังไง
10 seconds.
แล้วตอนนี้เขายิงขายิงอะไรไม่เป็นแต่ยิงหัวอย่างเดียว คนว่า คืออะไรก็คนว่า
ใส่นัวรัวไม่ยั้งไง
เฮ้ยไอเคสบ้ารัวขนาดนั้น โคตรโหด
เฮ้ยบอสปะเนี่ยตัวเนี้ยไอตัวใส่แว่นเนี่ยบอส
ใช่ถามอะไร
และหลังจากที่ฉันได้นวดอยู่กับบอทอยู่สักพักหนึ่งคนเดียวเอ็นคิสเรลก็ได้กลับเข้ามาประจำการอีกครั้ง ซึ่งตอนนี้ฉันอยู่ในสภาพที่ ค่อนข้างที่จะย่ำแย่
Thank you thank you มีคนมาช่วยแล้ว thank you
หนำซ้ำก็ยังมีศัตรูไม่ทราบฝ่ายบุกเข้ามาอยู่ในพื้นที่เดียวกับเราอีกด้วย
ไม่ผมเพิ่งเข้ามานะผมยังไม่ได้ยิง
ไม่ ไม่มีครับ
โอ้ยผมเอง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 
เฮ้ย เดี๋ยวมือไม้เป็นพันละวัน <laughs> มือไม้เป็นพันละวัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แม่งเลย
เฮ้ย
มาแล้วเหรอ เฮ้ยผมเอง
เอา <laughs> จริงปะ จริงปะเนี่ย
อะไรของแกวะ
ก็นึกว่าแกอยู่ข้างหลังไอ้บ้าเอ้ย
ผมมาแล้ว
แน่นอนว่าการรู้ว่ามีศัตรูอยู่ในพื้นที่เดียวกับเรานั้น ย่อมทำให้เกิดความระแวดระวังมากยิ่งขึ้น
โอเคน่าจะหมดแล้วแหละถ้ามากันครับ
ลองเปิดห้องเก็บอาวุธครับ
ใครอะข้างนอกอะ
ข้างนอกคนข้างนอกคน
เนี่ยกระโดดเข้ามาเนี่ย เฮ้ยค้างเหรอ
ผมเองผมก็เฮ้ยโอ้โห ตีผมทำไม
และหลังจากเหตุการณ์ที่สุดจะชุลมุนนั้นเพื่อนก็ได้แจ้งว่าได้กำจัดศัตรูเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นอนเตียงเลยนะ
พวกเราจึงหันมาสนใจกับภารกิจของเราต่อ
เฮ้ยอะไรวะ เห็นปลายปากกระบอกปืนใครตกใจหมด ก็โดนบอทจะเซิง ไป
อุ้ยอ๋อ
เฮ้ยแกเหรอโทษโทษ
ผมเองโอ้
ขอโทษขอโทษ
และหลังจากที่ได้ทำภารกิจจนเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว พวกเราก็ได้มานั่งรอเฮลิคอปเตอร์ที่จะมารับที่จุดถอนกำลัง
มันต้องแบบ อย่างนี้สิ
เสียงปืนอะไรเฮ้ย
เล่นในคอมครับอุ้ยโอ้โห
มานี่มานี่คน